จงพิจารณาโดยไม่ต้องเขียนกราฟว่าสมการเชิงเส้นสองตัวแปรแต่ละคู่ต่อไปนี้มีกราฟเป็นเส้นตรงที่ขนานกันหรือตัดกัน อันนี้คือ สมการที่เขาให้มานะคะ ดูข้อหนึ่งเขาถามว่าขนานกันหรือตัดกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องจัดให้อยู่ในรูป y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก สาม ส่วนอันนี้ก็จัดรูปใหม่เป็น y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกเศษหนึ่งส่วนสอง จาก การจัดรูปได้นะ เราจะเห็นว่าข้อเนี้ยสัมประสิทธิ์ตัวแปรหน้า x อะเหมือนกัน ก็คือความชันเท่ากัน ความชันก็คือตัว m นะ m เท่ากัน เพราะฉะนั้นจะขนานกัน คือโดยปกติแล้วอะสมการเส้นตรงอะจะจัดรูปได้สองแบบที่เขาเป็นแบบนิยมกัน จะเป็น y เท่ากับ mx บวก b หรือว่าเป็น หรือว่าจะเป็น ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ อันนี้ตัว m นะคะ ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ย คือตัว m อ่ะ คือความชัน แต่ถ้าอย่างเงี้ย ความชัน ความชันจะเท่ากับ ลบ a ส่วน b อย่างเช่นสมมติมีกราฟให้อันหนึ่ง บอกว่า สาม เอ็กซ์ บวก ห้า วาย บวก หก เท่ากับศูนย์ อยากรู้ว่าความชันเท่าไหร่ สมมุติจะจัดให้อยู่ในรูปอย่างนี้ ก็จะเป็น ห้า วาย เท่ากับ ลบ สาม เอ็กซ์ ลบ หก วาย เท่ากับ ลบ สาม เอ็กซ์ ลบ หก ส่วนห้า หรือว่าจะหาจากอันนี้เลยก็ได้ อันนี้ก็คือความชันเราก็จะเห็นว่าตัวเลขหน้า x ก็คือลบสามส่วนห้า ถูกปะ ส่วนอันนี้ อยู่ในรูปนี้อยู่แล้ว ก็ลบ a ส่วน b หน้า x เป็น a หน้า y เป็น b ก็เป็นลบสามส่วนห้าเหมือนกัน ก็คือ การหาความชัน หาได้สองแบบ คือจัดให้อยู่ในรูป y เท่ากับ mx บวก b หรือ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ โดยถ้าอยู่ในรูปนี้ ความชันจะเท่ากับ m แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในรูปนี้ ความชันจะเท่ากับลบ a ส่วน b ก็ดูเอาว่า หาแบบไหนจัดรูปแบบไหนง่ายกว่า คือเขาจะให้สมการมาแล้วถามเราว่าความชันเป็นยังไง ความชันเหมือนกันไหมอะไรเงี้ย ตัดกันหรือว่าอะไร ก็ดู แล้วก็ถ้าเกิดว่าความชันสมมุติสองสมการออกมาได้ความชันเท่ากัน ความชันเท่ากันแปลว่าอะไร ก็สมมุติ กราฟเป็นอย่างนี้ สมมตินี่เป็นกราฟใช่ปะ ความชันเท่ากันเนี่ย มันชันเท่ากัน เห็นปะว่ากราฟจะขนานกัน ความชันเท่ากันก็คือกราฟขนานกัน แต่ถ้าเกิดว่าความชันคูณกันเป็นลบหนึ่ง กราฟจะตั้งฉากกัน สองอันนี้ต้องจำให้ได้นะ ความชันเท่ากัน กราฟขนานกัน ความชันคูณกันเป็นลบหนึ่ง กราฟตั้งฉากกัน ใช้เยอะ แต่ถ้าเกิดว่า แต่ว่ามาดูที่อันนี้ เห็นไหม y เท่ากับ mx บวก b ใช่ปะ m เป็นสอง อันนี้ m ก็เป็นสอง เราดูในรูปนี้จะง่ายถูกปะ y เท่ากับ mx บวก b ความชันคือ m มันก็อยู่ในรูปนี้แล้ว ข้อนี้ยังไม่อยู่เราก็จัดให้มันอยู่ y เป็นสอง ฉะนั้น m เท่ากัน ความชันเท่ากัน ใช่ปะ เพราะฉะนั้นกราฟข้อนี้ขนานกัน ข้อหนึ่งตอบว่าขนานกัน มาดูที่ข้อสอง ข้อสองเห็นปะว่ามันจะจัดให้อยู่ในรูปนี้ง่ายกว่า ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ แล้วค่อยหาว่าความชันเท่ากับลบ a ส่วน b ฉะนั้นเราก็ย้ายหนึ่งมา y เท่ากับ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ และ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย เท่ากับสาม ก็ย้ายเป็น สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย ลบ สาม เท่ากับศูนย์ ก็คืออยู่ในรูป ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ ฉะนั้นความชันจะเท่ากับลบ a ส่วน b ก็คือลบหน้า x ส่วนด้วยนะคะ ส่วนด้วยหน้า y ข้อนี้อันนี้เป็นความชันจะเท่ากับ ลบ a ส่วน b ลบสองส่วนสาม อันนี้ความชันจะเท่ากับ ลบ a ส่วน b สองส่วนสาม สองอันนี้สังเกตว่าความชันไม่เท่ากัน แสดงว่ามันไม่ขนานกัน มันจะต้องตัดกัน ทีนี้เขาบอกว่า ขนานกันหรือตัดกัน ตอบว่าตัดกัน แต่ว่าทีเนี้ยสมมุติว่าเขาถามว่าตัดกันที่ไหน เราก็ต้องหาให้ได้ ก็การที่จะตัดกันก็แสดงว่าจะต้องมีค่า x y ค่าหนึ่งที่แทนค่าได้ทั้งในสมการนี้สมการนี้แล้วเป็นจริง เพราะมันจะต้องมีจุดหนึ่งที่ x y จุด x จุด y ของทั้งสองสมการเท่ากัน ก็มาแก้สมการดู คือจะวาดกราฟก็ได้ แต่ว่าวาดกราฟ วาดกราฟมันจะยาก วิธีนี้มันจะดีกว่า นี่สมการที่หนึ่งสมการที่สอง ก็การแก้สมการสองตัวแปร คือทำให้ตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งหายไป ก็อันนี้สมมุติพี่จะทำให้ y หายไป ก็คือเอาสมการที่หนึ่งบวกกับสมการที่สอง ก็เป็น สี่ x ใช่ไหมบวก สาม y ลบ สาม y หายไป เท่ากับลบหนึ่งบวกสามได้สอง x จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วก็เอา x เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เอา x ไปแทนในสมการไหนก็ได้ เอา x ไปแทนในหนึ่งแล้วกัน ก็สองคูณ x บวก สาม y เท่ากับลบหนึ่ง ก็เป็นหนึ่งบวก สาม y เท่ากับลบหนึ่ง สาม y เท่ากับลบสอง y เท่ากับลบสองส่วนสาม แสดงว่ากราฟเนี่ยตัดกันที่ x เป็นหนึ่งส่วนสอง y เป็นลบสองส่วนสามต่อมาข้อที่สาม สี่ x ลบ สอง y บวกสามเท่ากับศูนย์และ สาม x บวก y บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ก็อยู่ในรูป ax บวก by บวก c แล้วใช่ป่ะ ฉะนั้น m ก็คือความชันนะ ความชันของอันนี้เท่ากับลบ a ส่วน b ลบสี่ส่วน b ลบสอง ความชันคือสอง m อันนี้คือลบ a ลบสามส่วนหนึ่ง เห็นป่ะว่าความชันไม่เท่ากันอีกอันหนึ่งเป็นสองอีกอันหนึ่งเป็นลบสามแสดงว่าสองอันนี้ตัดกัน แล้วลองมาดูว่าตัดกันที่ไหน สมการที่หนึ่งแล้วนี่สมการที่สองแก้สมการสองตัวแปรทำให้ตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งหายไป พี่จะทำให้ y หายไปโดยเอาสมการที่สองคูณสองจะได้เป็นคูณทั้งสมการ หก x บวก สอง y บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เป็นสมการที่สามทีนี้ก็เห็นว่าว่า y สองลบ สอง y บวกกับ สอง y มันจะตัดกันไป ก็เอาสมการที่หนึ่งบวกกับสมการที่สามก็เป็นสองสมการนี้นะบวกกัน x บวก x เป็น สิบ x ลบ สอง y บวก สอง y หายไป บวกสี่เท่ากับศูนย์ x จะเท่ากับลบสองจุดลบศูนย์จุดสี่เอาค่า x ไปแทนในสมการไหนก็ได้ คืออันนี้เดี๋ยวก่อนนะ คือ x จะเท่ากับลบสี่มาฝั่งนี้ใช่เป็นลบสี่ส่วนสิบหรือเท่ากับลบสองส่วนห้าก็ได้ ก็คือลบศูนย์จุดสี่แล้วก็เอา x แทน ในสมการไหนก็ได้ สมมติให้แทนในหนึ่งก็เป็นสี่ x คือ ลบสองส่วนห้า ลบสอง y บวกสามเท่ากับศูนย์ก็เป็นลบแปดส่วนห้า ลบสอง y บวกสามเท่ากับศูนย์ ก็ สมมุติเอาห้าคูณทั้งสมการนะห้าก็จะหายไปใช่ไหมเป็นลบแปด คูณห้าเป็นสิบ y ห้า สามสิบห้า ถูกป่ะเอาห้าคูณ ก็จะได้เป็น เจ็ดเท่ากับสิบ y นี่นะตรงนี้เจ็ด สิบ y ย้ายมาฝั่งนี้ y เท่ากับ เจ็ดส่วนสิบหรือเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด ก็คือกราฟนี้จะตัดกันที่ x เป็นลบ ศูนย์จุดสี่ y เป็น ศูนย์จุดเจ็ด ฉะนั้นกราฟตัดกัน ข้อที่สี่ อันนี้ก็ให้มันอยู่ในรูป ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์แล้วใช้ความชันเท่ากับลบ a ส่วน b จะง่ายกว่า แต่ว่าจริงๆอ่ะ c อยู่ฝั่งไหนก็ได้ เพราะจริงๆอ่ะเมนหลักของเราก็คือหน้า a กับหน้า b ใช่ปะไอ้หน้า x กับหน้า y ก็คือ a กับ b ลบ a ส่วน b จริงๆก็เอาสามไว้นี่ก็ได้หรือย้ายมาฝั่งนี้ก็ได้แปดก็เหมือนกัน มันไม่มีผล เพราะว่าจริงๆเราต้องการแค่เนี่ยหน้า x ลบสองส่วน b คือลบหนึ่งได้สอง เห็นป่ะว่าสามมันไม่มีผล มันอยู่ฝั่งไหนก็ได้ แล้วก็ m ข้อนี้ m คือความชันนะคะ ลบ a ส่วน b ลบสี่ส่วนลบสองเท่ากับสอง เห็นป่ะความชันเท่ากับสองเหมือนกัน เพราะฉะนั้น กราฟจะขนานกัน สรุปนะ อันนี้เขาถามว่าขนานกันหรือตัดกัน ขนานกันคือความชันเท่ากัน ก็โดยจัดให้อยู่ในรูป ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ แล้ว ความชันคือ m เท่ากับลบ a ส่วน b หรือว่าไม่ก็จัดให้อยู่ y เท่ากับ mx บวก b m ความชันก็คือ m ก็ลองดูว่าจัดรูปแบบไหนง่ายกว่า ก็ทำแบบนั้นไป แล้วก็ถ้าเขาถามว่าตัดกันที่ไหนด้วย ก็ให้ทำแก้สมการสองตัวแปร ให้ x หรือ y หายไปตัวหนึ่ง แล้วก็ x y แทนค่า สมมุติเราทำให้ y หายใช่ปะ อย่างข้อนี้ ที่ทำให้ y หายไป ก็หาค่า x ออกมาได้ ก็ x ไปแทนในสมการไหนก็ได้ เพราะว่ามันจะต้อง ให้ค่า y เป็นค่าเดียวกันเสมอ เพราะว่าสมมติแบบกราฟอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือเส้นที่หนึ่ง นี่เส้นที่สอง มันตัดกันตรงนี้ แสดงว่า x y สองอันเนี้ยเท่ากันอยู่แล้ว ก็เอาไปแทนในสมการไหนก็ได้ ก็จะรู้ว่ากราฟตัดกันที่ไหน ก็ตรงนี้ ความชันเท่ากัน กราฟก็จะขนานกัน แต่ถ้าเกิดว่าความชันคูณกันเป็นลบหนึ่ง กราฟจะตั้งฉากกัน อันนี้ก็ฝากไว้ เดี๋ยวก็ต้องใช้อยู่แล้วค่ะ